สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะนะครับ มาทบทวนเรื่องของจำนวนเต็มนะครับก็จากผลการสอบครั้งที่แล้วนะครับเราได้คะแนนเยอะมากนะครับคะแนนเต็มสามสิบได้สิบคะแนนนะครับ วันนี้นะครับครูก็เลยมี สื่อการสอนนะครับก็คือเกมนะครับบิงโกนะครับมานำเสนอนะครับมาขายของพวกเราครับพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
อ่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผมอ่าทีนี้นะครับครูก็จะมีอุปกรณ์ให้ครับ อันนี้คือใบอะไรครับ
ไป
สามารถสั่งซื้อได้นะครับใบละสิบบาทนะครับ อาแจกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวครูจะ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ครูจะแจกนะครับครูจะให้พวกเรานะครับแบ่งทีมนะครับเป็นทีมละสองคนนะทีมละสองคน นะครับครูก็จะแจกให้ทีมละสองใบนะครับไม่แต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ นี้นะครับ ไปครับผมอย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะครับใบละสิบบาทสองใบยี่สิบนะครับ ครบครูยังครับ โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับครูก็ ไม่ อธิบายเยอะนะครับเพราะว่า เกมนี้เราเคยไปเที่ยวงานเนาะไปเที่ยวงานวัดงานอะไรต่างๆเคยเล่นไหมครับบิงโก มาเล่นยังไงครับถ้าบิงโก ถ้าสมมติว่าครูทำตารางเป็นเก้าช่องนะครับ คล้ายๆเกม เอ็กซ์ โอ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าถ้าสามอันได้สามจุดเรียงติดกันไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับหรือ
เฉียง
แนวเฉียงนะครับก็สามารถนะครับบิงโกได้นะครับ เราเห็นอะไรในบิงโกครับ
เลข
อ่ามันมีเลขอะไรบ้าง อ่ามีลบสิบมีสิบห้ามีศูนย์นะครับเราเรียกรวมๆว่าเลขเขาเรียกเรียกจำนวนอะไรครับ จำนวนอะไรเอ่ยที่เราเคยเรียนมาแล้ว มันคือจำนวนเต็มนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับทีนี้กิจกรรมครูก็ไม่มีอะไรมากครับ ครูจะมีโจทย์แบบสุ่มนะครับครูจะใช้จิตสัมผัสนะครับในการสุ่มนะครับ อ่า ว่าครูจะจับได้อะไรและให้พวกเรานะครับคำนวณด้วยตนเองก่อนที่เราจะเข้าสู่เกมเราต้องทบทวนก่อนใช่ไหมเพราะว่าเราได้คะแนนเยอะมากเต็มสามสิบได้สิบคะแนนนะครับเราต้อง เข้ามาทบทวนก่อนเดี๋ยวครูจะถามก็คือแจกใบ ความรู้
เอาเอาเอาหารได้
เอาหารไปให้ผมอ่ะเพื่อนจะบอกว่าอยากได้หารสลับกันบ้างนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีนะครับไดบิงโกนะครับมีใบตัวอย่างเนาะมีใบตัวอย่างนะครับอ่าแล้วก็ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับถึงเวลาแล้วที่ครูจะใช้จิตสัมผัสนะครับ ในการสุ่มโจทย์ของเรา ใจเย็นครับอย่าพึ่งครับ จะกินปากกาแล้วครับ ครูจะหลับตาครับ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรอยู่ในมือนะครับครูไม่ได้โกงใครทั้งนั้น อ้าวไม่เห็น
ผมรู้แดงมันจะเป็นอะไร
โอ้ย โจทย์คือ อะไรครับ
อะไร
โอ้โหง่ายสามสิบสามหารด้วยหนึ่ง อ่าสามสิบสามตั้งเอาหนึ่งไปหารได้เท่าไหร่ลูกง่ายมาก เดี๋ยวเพื่อนรู้หมดอ่า โอเคนะครับ ครูจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับถ้าตรงกับ คำตอบตรงกับช่องไหนให้ mark จุดไว้นะครับ mark จุดไว้เลยใช้ปากกาไว้บอร์ดนะครับ mark ไปครับเราจะไปอย่างรวดเร็วอ่ะ ครูว่าครูจับดีกว่านะครับครูมองไม่เห็นนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ยพลังจิตสัมผัส ปุ๊บนะครับ แต่เขาพูดดีกว่าลบยี่สิบห้าหารด้วยลบห้าอ่าเพิ่งสอนไปเพิ่งสอนไปครูไม่ได้โกงนะครับ จับครับจับครับ ไม่สองสองอันไม่ได้เอาอันเดียวในใจอยากได้สองอ่ะหลับตาหลับตา หลับตา มาข้างหน้าไปข้างหน้าอย่าจับมือกูเร็วเร็วเร็วจับ จับข้างหน้าเร็ว ได้ ได้สีฟ้าอีกแล้ว สีม่วงตั้งเยอะตั้งแยะลบยี่สิบ ลบแปดยี่สิบห้า
ลบยี่ม่วง
ลบยี่สิบลบยี่สิบห้า อันนี้เป็นเรื่องการบวกการลบจำนวนเต็มนะครับ ลบยี่สิบ ลบยี่สิบห้านะครับ ใช่ไหม โอ้ย เลดี้ เลดี้ออกลบ ยี่สิบสอง ลบลบห้าสิบสี่ ลบยี่สิบ สองลบลบห้าสิบสี่ครับ คนได้บิงนะครับ อ่ะ โหไหนดูสิ
โอครับโอ
จับเลย อันเดียวนะอันเดียวนะ โอเค โหเกือบผ่านหน้าครูอ่ะได้แล้วครับ เลขที่ออกอ่ะใครบิงยกมือ อ่ะเดี๋ยวครูต้องเบรกก่อนนะครับครูต้องเบรกก่อนอ่ะมาดูว่าครูจะตรวจสอบว่าบิงจริงหรือเปล่านะครับ โอ้ยบิงหลายคนจังเลย รางวัลต้องหารหกเลยเนี่ย
ครูห้ามเฉลยนะ
ได้คนละบาท อันนี้ผิดครับ ยี่สิบห้าผิดครับ
ลบยี่ห้า
ยังไม่มีข้อไหนเป็นยี่สิบห้าเอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ใครลบยี่สิบห้า
พวกผมเนี่ยแหละ
ไหนลบยี่สิบห้าไหนดูดิ เมื่อกี้ลบยี่สิบห้ามีเหรอ
ลบไปแล้วอ่ะ ลบไป
อ่ะโอเคนะครับ คนที่บิง มีใครบิงไหม อันดับหนึ่งนะครับก็คือเวครับผมเอาผมมือเพื่อนหน่อยแล้ว เอาผมมือทีมเวนะครับ อันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราหาอันดับสองกับอันดับสามนะครับ
หายเลยอ่ะ
หาอันดับสองอันดับสามก่อนนะอ่ะ
ดวงโคตรดีอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้บิงอยู่ใช่ไหม
ดวงมันโคตรดีอ่ะ
อ่าอันนี้บิง บิง
ขนาดกันทุกเส้นเลย
อ่ะคนนี้บิง คนที่สองอันดับที่สองครับอ่า
กูดวงผมดีมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอไม่ได้
ขนาดกันทุกเส้นเลย
อ่ะ เดี๋ยวเหลืออันดับที่สามครับใครดี ใครดี
ใครดีก็ได้ต่อไง
ใครจะจับครับ อ่ะเฟรมปิดตาเฟรม ปิดตาเฟรม แก้วนี่
เอาสีม่วงใส่สีม่วง
อ่ะหยิบได้เลยหยิบได้เลยอย่าลังเล
เอาหยิบเลยแม่เออดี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 
โอเค ได้เลย ลบยี่สิบสองบวกลบสิบ ลบยี่สิบสองบวกลบสิบ
ลบสามสอง
โอเคอันนี้ใบนี้บิง
หัวกระเด็นหมดเลยนะ
อ่ะ
เอ็น เอ เหรอ
บิงครับผม อ่ะได้เราได้อันดับที่
สาม
โอ้ เอาอะไรครับกลุ่มนี้อะไรมีบิงนะ สอง แล้วก็สามสิบสองโอเค ใบนี้บิงนะครับตัวนี้ และอันดับที่สี่โอเคได้แล้วนะครับ เอาปรบมือให้กลุ่มผู้ชายนะครับ สามได้เลยก็